สวัสดีครับบ่าวชัยภูมิสวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับเนาะ มื้อนี้ครับบ่าวชัยภูมิครับสิพาทุกคนนะครับ เข้ามาชมนะครับ สวนกล้วยนะครับกล้วยหอมคาเวนดิชอิสราเอลนะครับ อายุประมาณ 1 ปี 1 เดือนนะครับเนาะ เดี๋ยวพาไปเบื้องด้านในครับว่ากล้วย เป็นจังไดแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวพาเข้าไปชมครับ ก่อนจะไปชมก็อย่าลืมครับฝากกดติดตาม ช่องบ่าวชัยภูมิ Official ไว้นำครับผม ไปกันเลยครับ ครับนี่ก็คือนะครับกล้วยหอมคาเวนดิชนะครับ อิสราเอลอายุ 1 ปีกับอีก 1 เดือนนะครับ กล้วยแปลงนี้นะครับที่ผมมาถ่ายคลิปนะครับ ที่ ผมถ่ายคลิปไว้ว่าทำไมนะครับ ที่อิสราเอลถึงปลูกกล้วย 1 กอนะครับ ถึงปลูก 3-4 ต้นนะครับ นั่นคือแปลงนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ชมนะครับ ฝากกดเข้าไปชมได้นะครับ คลิปย้อนหลังได้นะครับ ที่ผมทำชื่อคลิปไว้ว่า ทำไมที่อิสราเอลนะครับ ปลูกกล้วย1กอ ปลูก 3-4 ต้นนะครับ นี่ครับแปลงนี้นะครับ อายุได้ก็1 ปีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ออกเครือหมดทุกเครือแล้วนะครับ กล้วย เพิ่งจะได้เป็นตอแรกนะครับ เพิ่งจะได้ตอแรกนะครับตอที่ปลูกเลยนะครับ นี่เป็นกล้วยเพาะเนื้อเยื่อนะครับ ทั้งหมดนะครับ กล้วยแปลงนี้นะครับ ใช้เวลานานมากนะครับ ประมาณเกือบ8 ถึง 9 เดือนนะครับ เขาถึงจะ แทงปีนะครับ เพราะว่ามันปลูก ช่วงปลายเดือนสิงหาปีที่แล้วนะครับ แล้วทีนี้มันจะเข้าหน้าหนาวนะครับ เขาเลยไม่ให้มันออกปีนะครับ เขาจะให้มันออกปีหลังหน้าหนาวนะครับ เขาก็เลยให้มันออกปีช่วงเดือน มิถุนายนนะครับ ที่ผ่านมาเมื่อกี้นะเพิ่งจะออกเครือไปนะครับเนี่ยครับ แล้วตอนนี้ก็พร้อมจะตัดแล้วนะครับนะ ก็ไล่ๆตัดครับนี่ครับที่เห็นอยู่นะครับ ที่สวมถุงหมดแล้วนะครับ กล้วยนี่ครับกล้วยออกใหม่นะครับ เป็นกล้วยตอแรกนะครับนี่ กล้วยหนึ่งเครือนะครับ ที่อิสราเอลนะครับ เขาจะเหลือไว้ประมาณ8 ถึง 9 หวีเท่านั้นนะครับ เขาจะไม่เอาไว้เยอะนะครับ ตามจริงนะครับ กล้วยหนึ่งเครือเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ12 15 หวีขึ้นนะครับ แต่ละเครือนะครับ แต่เรา ตัดทิ้งให้หมดนะครับ ตัดออกหมดเลยนะครับ เหลือแค่8-9 หวีนะครับ เขาจะเอาแค่นี้พอนะครับ เพราะว่ามันจะได้ลูก ใหญ่เสมอกันนะครับ พาเข้ามาชมนะครับ ปลูก หนึ่งกอสี่ต้นนะครับนี่ครับแบบนี้นะครับ เพิ่งจะไล่ตัดไปนะครับ เนี่ย นี่ครับเพิ่งจะตัดไปนะครับ วิธีตัดนะครับ เราก็จะตัดตามที่เราหมายไว้นะครับ หมายก็คือ เราจะทำผูกเชือกไว้นะครับ ว่าเครือไหนนะครับ มันออกก่อนนะครับ อย่างที่เราผูกนี้เป็นสีเขียวนะครับ มันออกก่อนพวกนี้นะครับ เราก็จะไล่ตัดไปแบบนี้นะครับ เราจะไล่ตัดสีเขียวไปก่อนนะครับ สีอื่นก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ นี่ครับ ที่เราทำแบบนี้ก็เพราะว่าเราจะได้รู้นะครับว่าเครือไหนนะครับ มันออกก่อน เราจะได้ไม่ต้องมาเปิดดูนะครับ เวลาเราตัดนะครับ นี่ครับ ถ้ากล้วยปริมาณเยอะๆนะครับ เราต้องทำแบบนี้นะครับ ใช้เชือกนะครับ ผูกไว้นะครับ เพื่อเราจะได้รู้ว่า กล้วยเครือไหนนะครับ มันออกก่อนออกหลังนะครับ เราจะได้รู้ว่ามันแก่ไม่แก่นะครับ นี่ครับมันมีสีขาวสีแดงก็มีนะครับเนี่ยผูกไว้นะครับ นี่เป็นสีขาวนะครับ ก็ไล่ๆตัดนะครับ กล้วยที่นี่ก็ตัดทุกวันนะครับ เพราะว่ามันมีหลายแปลงนะครับ ถ้าเฉลี่ยแล้วก็อยู่ที่บ่าวชัยภูมิทำงานตรงนี้นะครับ ประมาณ 1,000ไร่ได้นะครับ เกือบ1,000ไร่นะเราก็จะตัดวนไปอย่างนี้นะครับ เข้าแปลงนู้นออกแปลงนี้นะครับ วนไปนะครับ ตัดทุกวันครับนี่ครับ ด้านในนะครับนี่ครับเห็นห้อยมีแต่เครือกล้วยทั้งนั้นนะครับ นี่ห้อยระโยงระยางเต็มครับ ถุงสีฟ้านะครับ นี่ครับกล้วยหอมเพาะเนื้อเยื่อนะครับ เวลามันออกเครือนะครับ มันจะออกไล่ๆกันแบบนี้นะครับ ต้นสมบูรณ์แข็งแรงดีครับ เข้าไปด้านในมันจะมืดๆหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่ามันทึบนะครับนี่ครับ ช่วงนี้กล้วยก็ราคาดีด้วยนะครับ กล้วยมันก็จะเป็นช่วงราคาขึ้นลงเหมือนกันนะครับแต่บ้านเขาจะราคาดีกว่าบ้านเรานะครับ การตลาดเขาดีกว่านะครับ ไม่มีล้นตลาดนะครับ เพราะว่าแต่ละโซนนะครับ จะปลูกพืชไม่เหมือนกันนะครับ ที่อิสราเอลภาคใต้ก็จะปลูกเป็นพวกผักนะครับ ส่วนแถวแถวพนอยู่เนี่ยก็จะเป็นสวนกล้วยเกือบทั้งหมดนะครับ ส่วนแถวภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือริมทะเลทั้งหมดนะครับ จะเป็นสวนกล้วยซะมากกว่านะครับสวนกล้วยแล้วก็อะโวคาโดนะครับ จะไม่มีสวนอื่นปนนะครับเขาจะปลูกแบ่งเป็นโซนเป็นโซนครับ เพื่อเขาจะควบคุมสินค้าได้นะครับ ว่าจำกัดสินค้านะครับ เพื่อให้มันเหมาะสมกับความต้องการของตลาดครับ นี่ครับ นี่ครับ เริ่มตัดออกไปแล้วนะครับ นี่ นี่ครับ เวลาเขาตัดนะครับ เขาก็จะเหลือต้นไว้แบบนี้นะครับ เขาจะไม่ตัดออกหมดนะครับ แล้วก็จะมีเหลือหน่อไว้หนึ่งหน่อนะครับ เหลือต้นแม่ไว้นะครับ เพื่อให้มันเลี้ยงหน่อตัวนี้ครับ ให้มันใหญ่นะครับ เขาจะเหลือไว้แบบนี้นะครับ เขาจะไม่ตัดทิ้งหมดนะครับ กล้วย 1 ปีนะครับ อย่างคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่กล้วยมันออก 5 เดือนนะครับ ออกนะครับ นั่นคือเขาเร่งนะครับ เขาเร่งให้มันออกก่อนหน้าหนาวนะครับ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวนะครับ กล้วยมันจะไม่โตนะครับ เพราะว่าอากาศที่อิสราเอลนะครับ เวลาเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ อากาศมันจะเย็นนะครับ แล้วก็มีแสงแดดน้อยนะครับ กล้วยมันจะไม่โตนะครับ ถ้ากล้วยมันออกเครือในช่วงนั้น เครือมันจะไม่สวยนะครับ ลูกมันจะไม่สวย ลูกมันจะบิดๆงอๆนะครับ มันไม่ได้ราคานะครับ ไม่ว่ากล้วยหอมหรือกล้วยอะไรนะครับ กล้วยบ้านเราก็เหมือนกันครับ ถ้าออกช่วงหน้าหนาวนะครับ มันจะไม่สวยนะครับ มันต้องออกในช่วงหน้าร้อนนะครับ การปลูกกล้วยเราก็ต้องปลูกให้ดูเวลาดูจังหวะนะครับ ว่ากล้วยมันออกกี่เดือนนะครับ กี่เดือนมันออกปีนะครับ ให้มันออกช่วงไหนช่วงไหนนะครับ พอถึงหน้าฝนนะครับ เขาจะไม่ปลูกกล้วยนะครับ ที่อิสราเอล เขาจะปลูกช่วงหน้าแล้งนะครับ อย่างเมษานะครับ เมษา พฤษภา มิถุนาอะไรพวกนี้นะครับ เขาจะไล่ๆปลูกมานะครับ จนถึงปลายๆเดือนสิงหานะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะไม่ปลูกแล้วนะครับ กล้วยเขานะครับ สวยงามนะครับ ยาวไปถึงนู่นเลยครับ วันหนึ่งก็ตัดอยู่หลายตันนะครับ วันละเกือบ 20 ตันได้นะครับ ต่อวันนะครับ เราตัดทุกวันนะครับ เฉพาะสวนที่บ่าวชัยภูมิทำงานนะครับ ที่อื่นก็มีเหมือนกันนะครับ ทำเหมือนกันนี่นะครับ นี่แหละครับ งานสวนกล้วยนะครับ ใครที่มาทำงานที่อิสราเอลนะครับ ตกงานสวนกล้วยก็จะประมาณนี้นะครับ ทำงาน ในคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม พามาชมคร่าวๆนะครับ นี่คือสวนกล้วยนะครับ อายุ 1 ปีนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ